ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางออกไปที่แก่งคุดคู้ค่ะเดี๋ยวตามทุกคนได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ พูดไปบ่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็จะเป็นตลาดสำหรับ เลือกซื้อสินค้าที่ เมืองเลยนะคะ สินค้าส่วนมากที่มีมาขาย ก็จะเน้น สินค้าพวกประเภทเสื้อยืดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าขาวม้าแบบนี้ มาเลือกให้ชมว่าสำหรับราคา ก็ไม่แพงเลยนะคะ ก็250 บาท แต่ว่าอันนี้ก็ แล้วแต่ราคานะคะ ราคาก็ตั้งแต่ราคาประมาณ 80 บาทนะคะถึง 100 บาทนะคะ ก็ซื้อ ของที่ร้านพิเศษนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อสกรีนนะคะ สไตล์ สีสันก็สีสันมาก็ อร่อย อันนี้ของเที่ยวนะคะ เหมาะสำหรับ พายรถเอาค่ะ เอาค่ะ ไปต่อ อันนี้ก็ทีมของพวกเรานะคะ
ผ้าแหล่มาก
ทีมงานของพวกเรานักท่องเที่ยว อันนี้สาวสวยเซ็กซี่ ย่านางประจำรถนะคะ อันนี้ก็มากับคุณแม่นะคะ สาวสวยของเรา อันนี้แยกไม่ออกเลย ใครแม่ใครลูกนะคะสตาฟของพวกเราแข่งขันมากนะคะ เสื้อสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง ค่ะ ราคาก็ย่อมเยามากนะคะ อันนี้ชื่อว่าร้าน ไอเดียดีดีแฮนด์รูมนะคะ ก็จะมีเสื้อยืดเก๋ๆนะคะ แล้วก็รู้สึกจะเป็น ผ้า ช่วยรีวิวนะคะ พอดีเลย
ท่านใดที่มาเชียงคานหรือว่ามาแก่งคุดคู้ก็แวะได้ ที่แก่งคุดคู้เลย น่าสนใจมากๆเลย
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากๆนะคะ สินค้าน่ารัก น่ารักนะคะ ก็จะเป็นสำหรับใส่กุญแจ น่ารักมากเลย อันนี้ก็สารวนอยู่กับเสื้อเบอร์ M นะคะ
แม่พวกเราก็มี
ตอนนี้มีร้านอยากแนะนำนะคะ ร้านนี้คือร้าน Indigo นะคะ ซึ่งสินค้าของเขาก็จะเป็นสินค้าเสื้อผ้าพื้นเมือง ซึ่งการเย็บปักนะคะ ละเอียดน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ นะคะ มีทุกไซส์ให้เลือกค่ะ เอาผ้าพื้นเมืองมาทำแบบไทยๆนะคะ แล้วก็มี ค่ะ แล้วก็ อันนี้น่ารักมากนะคะ ลายสวยๆ นะคะ วันนี้ลูกค้ามาเต็มร้านเลยนะคะ ข้างนอกก็มี อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านมีอะไรอยากรีวิวไหมคะสำหรับร้าน Indigo โอเคค่ะ ค่ะ
สำหรับร้านถั่วพูมะพร้าวแก้วนะคะก็เป็นร้านชื่อดังของแก่งคุดคู้นะคะ อร่อยนะคะเยี่ยมเลย
นอกจากจะ มีการตั้งกระทะนะคะ คนให้เราเคี่ยวให้เราเห็นเลยนะคะ ว่านี่มะพร้าวแก้วดีมีคุณภาพนะคะ ของแก่งคุดคู้ ขอเชิญแวะ ชิมแวะซื้อของฝากที่ร้านถั่วพูมะพร้าวแก้วด้วยนะคะ ร้านก็ตั้งอยู่ริมโขงนะ เกรด A 100% ได้ที่ร้านถั่วพูมะพร้าวแก้วได้เลยค่ะ